สวัสดีค่ะเชฟบูมวันนี้จะมาทำเมนูเค้กกล้วยหอม เป็นเมนูง่ายๆทำที่บ้านได้สะดวกนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีกล้วยหอม น้ำส้มสายชู น้ำมัน นมสดไข่ไก่ เบกกิ้งโซดาเกลือ ผงฟูแป้งแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเพื่อให้เค้กกล้วยหอมของเราสีสวยค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะก็เตรียมโถสำหรับผสม แป้งของเราเป็นอย่างแรก ใส่กล้วยลงไปได้เลยค่ะ โอเค เราจะใช้ตะกร้อแบบนี้นะคะในการบดให้กล้วยละเอียดแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีตะกร้อแบบนี้ก็สามารถใช้ส้อมแทนได้ค่ะ คนจนเห็นว่ามันเริ่มเป็นน้ำนะคะ แต่ใครที่ชอบ texture แบบเค้กกล้วยหอมที่มีเนื้อกล้วยอยู่ข้างในก็อาจจะไม่ต้อง บดละเอียดมาก กล้วยที่เราใช้นะคะก็จะเป็นกล้วยที่ค่อนข้างสุกหรือ สุกมากก็ใช้ได้เหมือนกัน ความหอมของกล้วยก็จะอยู่ที่ความสุกของกล้วยด้วย โอเคจนเป็นเนื้อประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะเอาน้ำส้มสายชูนะคะเติมลงไปในนมก่อนเพื่อสร้างให้มันเป็น buttermilk เราก็จะวางนมไว้แบบนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่ให้แบบนมของเราเนี่ยมันข้นขึ้นเหมือนเห็นเป็น buttermilk มากขึ้น ระหว่างนั้น เราจะเติมน้ำตาลลงไปในกล้วยบด คนให้เข้ากันนะคะ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จเราก็จะมาเติมไข่ วันนี้เราใช้ไข่1ฟองเบอร์2น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ45กรัมโดยประมาณนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มใส่ของเหลวทั้งหมดที่เรามีก็คือนมที่ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็จะข้นขึ้นนิดนึงเราก็จะใส่ลงไปได้เลย แล้วก็น้ำมัน น้ำมันจะช่วยทำให้เค้กของเรานุ่มฟู เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาร่อนของแห้ง ของแห้งเวลาในการทำเค้กเราควรจะต้องร่อนของแห้งทุกครั้งนะคะ สามารถเอาตะแกรงวางไว้แบบนี้ได้เลย อันนี้เป็นแป้งเค้ก ผงเบกกิ้งโซดา ผงฟู แล้วก็เกลือค่ะ สามารถใส่เข้าไปได้พร้อมกันเลย เราก็จะทำการร่อนลงไป ร่อนให้แป้งลงให้หมดนะคะ โอเค นี้เราก็จะคน คนให้เข้ากันจนไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งนะคะ อย่างอันนี้ของบูมเองเนี่ยบูมก็จะไม่ได้บดกล้วยละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นมีเนื้อกล้วยอยู่ใน แป้งของเราอยู่นิดนึง โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนเช็คอีกทีนึงว่าเราไม่มีแป้งอะไรติดอยู่ที่ขอบถ้วย เช็คดูว่าเนื้อมันเข้ากันดีแล้ว โอเค และอันนี้นะคะ เราก็จะเตรียมกระดาษใส่ถ้วยมัฟฟินเอาไว้แบบนี้ สูตรนี้จะได้ประมาณ 15 ถ้วยโดยประมาณนะคะ เหตุผลที่เราต้องลองใส่ถ้วยแบบนี้เพราะว่ากระดาษที่เราใช้เนี่ยค่อนข้างอ่อนถ้าสมมติว่าเราไม่รองด้วยถ้วยกระดาษหรืออะไรก็แล้วแต่พอเราใส่ บัตเตอร์ของเค้กกล้วยหอมลงไปเนี่ยถ้วยมันก็อาจจะแบบหลุดออกได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรรองไว้ ทีนี้เราก็จะเอา ตัวบัตเตอร์ของเค้กกล้วยหอมของเรานะคะใส่ถุงบีบไว้ แล้วเราก็จะบีบลงในถ้วยนะคะ จะใส่อยู่ที่ประมาณ3/4ถ้วยโดยประมาณ เราจะใส่ตัวแป้งที่ประมาณ3/4นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเอาเข้าเตาอบเนี่ยเดี๋ยวเค้กของเราก็จะฟูขึ้นอีกเพราะนั้นเราไม่ควรใส่เต็มถ้วย ไม่งั้นตอนที่เราอบออกมามันจะล้นออกมาเกินถ้วยนะคะ พอเราบีบเค้กกล้วยหอมเสร็จแล้วนะคะเราต้องการเพิ่มความสวยงามเราก็สามารถตัดกล้วยหอมสดออกเป็นแว่นๆได้แบบนี้ วันนี้นะคะบุมก็จะทำเป็น2แบบแบบที่เป็นแบบเพลนๆกับแบบที่แต่งให้ดู พอเตาอบของเราได้อุณหภูมิเรียบร้อยนะคะเราก็จะยกเข้าเตาอบกัน อุณหภูมิเตาอบที่เราใช้คือ160องศา เราจะใช้ที่ประมาณ160องศานะคะ ประมาณ12นาทีก่อนแล้วเรามาเช็คกันว่าเค้กของเราจะสุกไหม หลังจากเค้กกล้วยหอมของเราเย็นตัวลงนะคะเราก็สามารถนำมาตกแต่งหน้าของเค้กกล้วยหอมเพื่อเพิ่มมูลค่าหรือเพื่อเพิ่มความอร่อยเพิ่มขึ้นได้ค่ะ อันนี้บุมก็จะใช้เป็นวิปครีมนะคะตัดถุงบีบแบบอย่างนี้ เราก็จะบีบลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าอยากจะบีบแบบไหน โอเค ทีนี้เราก็จะมาตกแต่ง cake ของเรากันนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยที่เราโรยน้ำตาลนะคะ แล้วก็พ่นไฟเพื่อให้เป็นคาราเมลบนกล้วย แล้วก็เพื่อให้กล้วยของเรามีสีที่สวยงามด้วย เราก็จะปักกล้วยของเราลงไปนะคะ ตักขึ้นปุ๊บ แล้วก็บูมจะมีเป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต temperature ที่เราใช้น้ำตาลที่โรยผงทอง ผงทองของเราเนี่ยเป็นผงทองแบบ food grade สามารถกินได้ค่ะ แล้วก็จะมีโรสแมรี่เพื่อเพิ่มสีที่สวยงามให้กับเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ